สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าคนรุ่นใหม่เตือนความจำสวนวรัตน์อ่านบทกวีเพียงความเคลื่อนไหวซีไรต์ปี 2023 ที่หน้าหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร เขตปทุมวันกรุงเทพ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศการชุมนุม ของเครือข่าย Respect My Vote เคารพผลการเลือกตั้งฟังเสียงประชาชนซึ่งนำโดยแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม คณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน กลุ่มโมกหลวงริมน้ำและ24 มิถุนาประชาธิปไตย เพื่อยืนยันเจตจำนงของประชาชน 14 ล้านเสียง ซึ่งส่งผ่านการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 ที่ต้องการโหวตให้นายพิธาเป็นนายก บรรยากาศเมื่อเวลา 19:22 น.นายสมยศ พฤกษาเกษมสุข กลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตย กล่าวตอนหนึ่ง โดยชื่นชม 13 สว และ 1 สว ที่ลาออก พร้อมประณามสวที่โหวตสวนมติประชาชน ในตอนหนึ่ง นายสมยศกล่าวถึงการอภิปรายมาตรา 112 ของสว และสสในสภาว่า คนที่รู้เรื่องราวในประเด็นดังกล่าว ยืนอยู่ตรงนี้ ตนเคยติดคุกมาแล้ว 7 ปีจากนั้นกล่าวถึงผู้ที่ต้องลี้ภัยโดยตั้งคำถามถึงการที่กฎหมายมาตราดังกล่าวนั้นถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองทำร้ายผู้เห็นต่างจึงควรมีการยกเลิกมาตรา 112 ไม่ใช่เพียงการแก้ไข ต่อมาเวลา 19:45 น.ฟอร์ดเยาวชนอ่านบทกวีผลงานของนวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติและสมาชิกวุฒิสภาพร้อมเผยว่า เมื่อวานวันเกิดของตนก็แอบหวังว่าประเทศของเรานั้นจะได้พบแสงสว่างสักทีเพราะอยู่กับความมืดมิดมาไม่รู้เท่าไหร่น้ำตาจะไหลแต่จากนี้น้ำตาจะเป็นเปลวเพลิง จำไว้เลยตอนนี้น่ะพวกเราไม่ทนแล้วไม่เอาแล้วฟอร์ดกล่าว สำหรับบทกวีดังกล่าวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของผลงานเพียงความเคลื่อนไหว กวีนิพนธ์รางวัลวรรณกรรมสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมแห่งอาเซียนหรือซีไรต์ ปี 2523 ความตอนหนึ่งว่ากำแพงแข็งแกร่งกั้น บังตะวันไว้ฉันใด ความโหดในหัวใจ บังความจริงสิ่งเที่ยงธรรม กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์เพราะคนคิดใช่คนทำกฎหมายไม่อาจนำยุติธรรมไม่อาจมีความคืบหน้าอันนาลั่นสวไม่ปิดสวิตช์ตัวเองเจอรวมตัวไล่ 19 กรกฎาคม สืบเนื่องจากผลการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยเมื่อ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้รับเสียงสนับสนุนจากที่ประชุมรัฐสภา สส และสว ไม่เพียงพอจากนโยบายการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วย 324 เสียงในที่ประชุมเห็นชอบ แต่ยังขาดอีก 52 เสียง เพื่อให้เกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาหรือ 376 เสียงนั้น เมื่อ 14 กรกฎาคม ที่หน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพ เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการชุมนุมของเครือข่าย Respect My Vote เคารพผลเลือกตั้งฟังเสียงประชาชน ซึ่งนำโดยแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม คณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน หรือครช.กลุ่มโมกหลวงริมน้ำ และ 24 มิถุนาประชาธิปไตย เพื่อยืนยันเจตจำนงของประชาชน 14 ล้านเสียง ซึ่งส่งผ่านการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 ที่ต้องการให้นายพิธาเป็นนายก บรรยากาศเวลา 19:50 น.นางสาวอันนา อันนานนท์ กลุ่มนักเรียนเลว กล่าวปราศัยถึงการที่สวนั้นปราศัยเรื่องของมาตรา 112 เมื่อวานว่า เมื่อวานได้นั่งฟังตั้งแต่เช้ายันเย็นว่าสวพูดถึงเรื่อง 112 แต่ไม่เห็นสวคนไหนมีปัญหากับการเพิ่มโทษ เมื่อวานเราได้เห็นแล้วว่าการพูดถึงเรื่อง 112 ในสภาทำได้ พิสูจน์แล้วว่าถกเถียงกันในสภาได้ เมื่อวานมีสวเรนู ตังคจีวางกูล ได้ลาออก ขอเสียงปรบมือให้สวท่านนี้ ที่ปิดสวิตช์ตัวเองเคารพเสียงของประชาชน ไม่ต้องรอประชาชนไปไล่ ส่วนสวที่งดออกเสียงดูไว้ นี่คือคนที่เคารพเสียงของประชาชน ถ้าคุณน่ะจะไม่เข้าประชุมหรือไม่เคารพเสียงประชาชนแนะนำให้ลาออก ก่อนที่ประชาชนจะไปไล่คุณ กลัวว่าจะจบไม่สวย นางสาวอันนากล่าวอีกว่า ขอฝากถึงสวว่า ก่อนที่ประชาชนจะไปปิดสวิตช์คุณ คุณจะโดนประชาชนช็อตก่อน สวที่น่าด่าที่สุดก็คือ สวที่งดออกเสียง จู่ๆอยากใช้เสียง อยากพูดก็พูดทั้งวัน แต่พอถึงเวลาโหวตน่ะ จู่ๆก็งดออกเสียง อีก 6 วันจะถึงวันที่สว 249 คน จะต้องออกเสียงต่อ ทุกคนนั้นจะออกมาไล่ไหม เราต้องร่วมกันปิดสวิตช์สว ถ้าไม่ยอมปิดสวิตช์ตัวเอง เรานั้นก็จะไล่ วันที่ 19 นี้เราขอเจอทุกคนที่นั่น ทุกคนเตรียมรองเท้า เตรียมหน้ากากกันแก๊ส พร้อมหรือยัง และเจอกันนางสาวอันนากล่าว จากนั้นเวลา 19:56 น.มิ้งเยาวชนร่วมปราศัย ต่อด้วยนางสาวแทนฤทัย แท่นรัตน์ ความคืบหน้ากิติศักดิ์ชี้เป็นสิทธิของก้าวไกลยื่นปิดสวิตช์สวเผยพิธาเป็นสินค้ามีตำหนิ นายกิติศักดิ์รัตนวราหะสวกล่าวถึงกรณีที่พรรคก้าวไกลยื่นร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา 272 ของรัฐธรรมนูญเพื่อปิดสวิตช์สวโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีว่า ไม่คิดว่าเป็นการตอบโต้สวที่ไม่โหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ตามกฎหมายอยู่แล้วแต่ทำให้ได้แล้วกันเพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องอาศัยเสียงสว1ใน3หรือ84คนที่จะให้แก้หรือไม่แก้ก็ต้องไปวัดกัน นายกิติศักดิ์ยังแก้ข่าวที่นั่งรถจักรยานยนต์หนีกลับบ้าน หลังจากโหวตไม่เห็นชอบนายพิธาเป็นนายก เมื่อ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าเมื่อเห็นภาพตัวเองก็ขำดีน่ารักดีแต่ข้อเท็จจริงคือต้องรีบไปเคลียร์ปัญหาวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรแต่ยอมรับว่าทัวร์ลงกระหน่ำอยู่แล้วที่ไม่เห็นชอบนายพิธา แต่ตัวเองนั้นชีวิตมากับดินต้องตอบแทนคุณบุญคุณแผ่นดินไม่กลัวอะไรทั้งนั้นยิ่งมากระทบสถาบันแบบนี้ความคืบหน้าสิทธาชี้อีก10 เดือนสวหมดอายุไขแค่ก้าวไกลเพื่อไทยจริงใจไม่ทิ้งกันก็จบ สิทธาธิวารีแกนนำพรรคไทยสร้างไทยโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวหัวข้อเผด็จการฝากกุญแจทำเนียบไว้ที่สว250เล่นเกมเขาเรามีแต่แพ้โดยระบุข้อความว่า เผด็จการชวนประชาธิปไตยเล่นเกมซ่อนกุญแจทำเนียบรัฐบาลเขียนสมการให้ประชาธิปไตยแก้โจทย์หลอกประชาธิปไตยให้แก้โจทย์ หลอกชาวโลกว่าไทยมีการเลือกตั้งหลอกประชาชนให้ฟังอภิปรายทั้งวันสวโหวตทีไรเสียงประชาชนก็แพ้เหมือนเดิม เพราะโจทย์นี้เขียนคำตอบไว้แล้วคือต้องดึงเผด็จการร่วมรัฐบาลด้วยสวจึงจะมอบกุญแจทำเนียบให้ หมากเกมนี้ประชาธิปไตยมีแต่พ่ายแพ้เล่นเกมเขาเราเสียเปรียบ เล่นเกมเราเขาเสียเปรียบประชาธิปไตยต้องชวนเผด็จการและสวหันมาเล่นเกมมอบกุญแจทำเนียบรัฐบาลด้วยการที่พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยทำข้อตกลงจับมือกัน292 บวก 20 เท่ากับ312 เสียงทำตามฉันทามติที่เป็นศรัทธาของประชาชน อีกไม่ถึง10 เดือนสวก็จะหมดอายุขัยแค่2พรรคแสดงความจริงใจไม่ทิ้งกันไม่เกิน2 เดือนสวก็อายชาวโลกยอมคืนกุญแจทำเนียบรัฐบาลให้กับพรรคประชาธิปไตยยอมรับผลโหวตของ39 ล้านคนแล้ว ประชาชนจริงใจเลื่อมใสศรัทธาตีเกาะเคาะไม้เป็นลมใต้ปีกให้กับ2พรรคใหญ่แล้วถ้า2พรรคใหญ่แตกแยกกัน คือการเปิดประตูให้กับเผด็จการร่วมรัฐบาล ความคืบหน้าจตุรนต์ชี้มติพิธาชวดนายก อิทธิฤทธิ์บิ๊กตู่กับพวกสร้างไว้ ชัดสวเคาะนายกไม่ใช่ประชาธิปไตย ในการประชุมร่วมรัฐสภาที่มีนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานรัฐสภาทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ บุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 272 โดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสจังหวัดน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้ลุกขึ้นเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมกับผู้รับรองชื่อถูกต้องก่อนเปิดอภิปรายนั้น ซึ่งผลปรากฏว่ามติอย่างเป็นทางการที่ประชุมรัฐสภาเห็นชอบ 324 เสียง ไม่เห็นชอบ 182 เสียง และงดออกเสียง 199 เสียง และนายพิธายังไม่ได้เป็นนายกจากการลงคะแนนในรอบแรก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากนั้นนายจตุรนต์ฉายแสง สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยได้ทวีตข้อความระบุว่า ผลการลงมติออกมาอย่างนี้มีความหมายว่าสวที่มาจากการแต่งตั้ง ได้หักหลังเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนด้วยการงดออกเสียง กลไกในการสืบทอดอำนาจที่พลเอกประยุทธ์กับพวกสร้างไว้ได้แสดงอิทธิฤทธิ์อีกครั้ง จากการลงมติเลือกนายกในปี 62 ถึงปี 66 พิสูจน์ว่าผู้ที่ตัดสินว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหาใช่ประชาชนไม่ แต่เป็นสวที่มาจากการแต่งตั้งของพลเอกประยุทธ์ ซึ่งได้อำนาจมาจากการรัฐประหาร